ครับสวัสดีครับผมก็ไม้แดงนะครับก็มาเล่าข่าวกันฟังนะครับอีกไม่กี่วันก็จะมีม็อบม็อบหนึ่งนะครับซึ่งผมเรียกว่าคณะป่วนเมืองไทย หรือว่าเขาชื่ออื่นผมไม่รู้นะครับ <laughs> ชื่ออะไร ก็นะครับก็จะเป็นหน้าเก่าๆผู้นำม็อบก็เป็นคนคนเดิม ไอ้ผู้นำม็อบทำอาชีพอะไร <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันนะครับก็พาไปเดินตั้งแต่สมัย ฝั่งเขาอยู่กับพวกเรานะครับจนมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ยังอาชีพเดิมๆนะครับก็เนี่ยก็พาพวกนี้ไปอายุร่วมร้อยแล้วครับ คำถามคือการที่พวกเราเนี่ย ไปสนับสนุนนะครับอันนี้เราจะเห็นว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยร่ำรวยจากประเทศไทยโดยใช้ คาสิโนที่เรียกว่าคาสิโนของเขานะของเขาเป็นคาสิโนสีเทาแน่นอนครับซึ่งเป็นทุนสีเทาของกัมพูชาและทุนสีเทาบ้านเราด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งเอาไปรวมกันคาดว่ามีทุนเราด้วยนะครับทีนี้พอมาสร้างคาสิโนรอบบ้านเราเนี่ยเห็นไหมครับความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าช่องสงามช่องสายตะกูเกาะกง คำถาม คนไทยได้อะไรครับลูกหลานเราไปเล่นคนไทยได้อะไรครับภาษีอยู่ที่บ้านเขา ทุนสนับสนุนนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเราจะสร้าง Entertainment Complex บ้านเราเนี่ย ทำไมไม่สนับสนุนพวกเหล่านี้จึงมาต่อต้านคุณแพทองธารเพราะฉะนั้นคุณจึงเจอคลิปเนี่ยครับ เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณทักษิณถูกไหมครับแต่พอมาปล่อยคลิปเพราะว่าตัวเองเดือดร้อนและเขาบอกว่าไอ้ทุนสีเทาที่อยู่เมืองไทยเนี่ย เขาส่งคลิปมาให้ทุนสีเทาปล่อยนะครับใครคนปล่อยเราไม่รู้นะครับทีนี้มันได้ผลไงครับคนไทยก็ไปงับคอเซ็นเตอร์ เจ้าพ่อคอเซ็นเตอร์ตัวนี้ หลอกคนไทยได้แล้วเข้ามาด่านายกซึ่งเป็นผู้หญิง และเป็นนายกผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็กล้าหาญชาญชัยไปคุยเนี่ยผมถามว่าถ้าคลิปไม่หลุด คลิปไม่หลุด แล้วเจรจาสำเร็จพวกคุณรู้ไหมไม่รู้ แล้วถ้าเจรจาสำเร็จคุณชมนายกไหมไม่ชม คุณไปชมใครแม่ทัพภาคที่2ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับไม่มีใครชมนายกแน่นอนถ้ามันเจรจาสำเร็จคลิปไม่หลุดสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครรู้เลยครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆที่คุณด่ากันเนี่ยเขาแบกคนไปทั้งประเทศเกือบ70ล้านคนเพื่อไปคุยแบบลับๆยอมให้เขาดูพูดเหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะว่าเป็นการเจรจา ยุทธวิธีการเจรจาทหารรู้อยู่แล้วนะครับว่าเจรจาอย่างไรให้เขามีความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับที่บอกว่าแม่ทัพเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็พูดเพื่อให้เป็นพวกเดียวกันก่อนการเจรจามันจะประนีประนอม ทหารรู้ครับการเจรจาเพื่อให้เราเป็นพวกเดียวกันก่อนเพื่อเป็นยุทธวิธีในการเจรจาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แม่ทัพภาคที่2จึงเข้าใจไม่ยาก และที่สำคัญคือเหล่านี้ครับที่คุณเห็นเนี่ยเจริญงอกงามรุ่งเรืองอยู่แถวๆรอบบ้านเราทุนเหล่านี้หรือเปล่าที่นำมาให้พวกคุณเนี่ยงับแล้วกำลังจะมีม็อบเหล่านี้ไปสนับสนุนรอบบ้านเราหรอครับ คุณรู้ไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกสแกมเมอร์ที่อยู่รอบบ้านเราเนี่ยในปี 2023 เนี่ยคุณดูตัวเลข 2.24 ล้านล้านเนี่ย หลอกคนไปทั่วโลกได้เท่าไหร่เกือบเท่างบประมาณแผ่นดินไทยแล้วนะครับแล้วเงินที่มาอยู่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย 1.533 ล้านล้านบาท ก็อยู่ที่บ้านเราเยอะนะครับ แล้วประเทศที่ได้ก็เป็นพวกเมียนมากัมพูชาลาว แล้วตอนกัมพูชาเนี่ยขึ้นตอนนี้คาดว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งเพราะอะไรรู้ครับว่าเนี่ยมาตรการที่เราไปเข้มงวด กับเมียนมานะครับเราไปเข้มงวดกับเมียนมาจนเมียนมาถูกถล่ม มันก็เลยทำให้ความเจริญเติบโตไปอยู่ที่กัมพูชากัมพูชาได้เม็ดเงินมหาศาลเขาก็ มีสแกมเมอร์มีคอลเซ็นเตอร์และมีคาสิโนสีเทาทั้งนั้นแหละครับ GDP อยู่ในประเทศเขาคนไทยเอาไปสนับสนุน หลายๆคนก็รู้นะครับวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าการที่คุณแพทองธารเริ่ม ตัดสายสัมพันธ์ก็จะเห็นเลยครับว่าตอนนี้คุณเห็นแม่ทัพภาคที่2มีคำสั่งปิดนะครับ อนุมัติปิดจุดผ่อนปลนนะครับการค้าช่องสายตะกูนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นก็มีบ่อนใช่ไหมครับนี่แหละครับถูกต้องแล้วแล้วต่อไปนี้คุณจะเห็นความหนักแน่นของคุณแพทองธารที่ถูก เจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์กระทำวันนี้ใครที่ยังสนับสนุนเจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์ที่คุณจะไปออกม็อบเนี่ยคุณสนับสนุนเขาเหรอครับ นะครับนี่หนึ่งมาตรการที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งเข้มงวดเรื่องการนำเข้านะครับสำปะหลังเนี่ยเราเข้มงวดไปอีก นะครับทั้ง6ด่านเลยนะครับทั้ง6ด่านนะครับ แล้วนี่ครับเรียกทูตนะครับกัมพูชามารับหนังสือประท้วงก็ประท้วง ชาวโลกรู้อยู่แล้วครับว่าฮุนเซนเป็นคนปล่อยคลิปซึ่งผิดมารยาทอย่างร้ายแรงนะครับอเมริกาก็เป็นยังไงครับ ทำ สั่งแบนกัมพูชาไปเรียบร้อย เพราะเขารู้ครับทั่วโลกรู้ครับคนไทยไม่รู้ แต่คนไทยกำลังจะไปเรียกร้องให้นายกลาออกหรือรับผิดชอบ คำถามคนไม่รู้หรอครับทั่วโลกรู้นะ ไปต่อครับรัฐมนตรีต่างประเทศเรียกทูตไทยกลับลดระดับความสัมพันธ์เห็นไหมครับก็เหลือแค่เป็นเพียงอุปทูตนี่คือการตอบโต้กัมพูชาครับ ไปต่อครับ นี่ครับ แม่ทัพภาคที่2ก็จ่อสั่งปิดด่านอีก2ด่านนะครับซึ่งเป็นช่องสงำและช่องจอมที่ผมพูดเลยครับพวกนี้มีคาสิโนหมดแล้วครับ แล้วคาสิโนเหล่านี้เขาบอกว่ามันมีทุนสีเทาอยู่ในนั้น และมีคลิป ว่านักการเมืองบางคนไปทำอะไร เดี๋ยวคลิปหลุดเดี๋ยวคอยดูนะครับเมื่อ ฮุนเซนถึงที่สุดคลิปพวกนี้มันจะหลุดมาแล้วคุณจะเห็นหน้านักการเมืองที่ ไปสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศไทย ผมบอกนะครับคุณไปตามคลิป กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไปเอื้อมถึงเครื่องนี้นะครับ เอามาลงโทษดีกว่า คุณไม่สนใจเลยนะครับไอ้กลุ่มนี้ไปเอื้อมถึงตรงเนี้ย คุณตามให้ดีไม่ใช่มาตามนายกซึ่งเป็นเหยื่อ ของคอลเซ็นเตอร์ตัวแม่ ครับ เพราะฉะนั้นนี่เนี่ยจากที่พักหนึ่งออกไปการปราบปรามกัญชาเริ่มเกิดขึ้น ไอ้20 จุดที่มันมีทั่วประเทศเนี่ยนะครับมีปัญหานะครับ ปัญหายังไงคุณไปดูในข่าวเขาเริ่มปราบปรามอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่ปราบสีเทา ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า นะครับสมัยก่อนเม็ดละกี่บาทครับ ดูนะครับ มือปราบคนหนึ่งมีบอกว่ารัฐบาลนี้ปราบยาบ้าไม่ได้ สมัยก่อนเท่าไหร่ครับ นี่เขาปราบยาบ้าราคาเม็ดสูงขึ้นนะครับ คอลเซ็นเตอร์ลดลงไหมครับ จีนเทาลดไหมครับสตงถูกปราบไหมครับและหัวสวกำลังโดน DSI จี้ขนาดไหนครับ ไปดูดีๆครับหูตาสว่างนะครับคนไทยอย่าให้ เจ้าพ่อสแกมเมอร์หรือเจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณไม่รู้ทั่วโลกรู้ พวกเรารู้ อย่าหลงเชื่อสแกมเมอร์ครับฝากให้คิด